กับเคสโดโจน้ำมันเทรนเนอร์เหมือนเดิม วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว ก็ไม่ใช่วันที่สองหรอก คือมัน cooldown สิบสองชั่วโมง ส่วนเคสนี้ก็ให้ไปขี่เรือที่เขตสี่ ไม่ต้องไปเขตหกก็ได้ ขี่แต่เขตสี่สักหกนาที หรือห้านาที เมื่อมาอยู่ที่นอกเขตก็ขี่ไปสักประมาณห้านาที แล้วก็อันนี้มันจะนับมาให้ก็ได้ ถ้าสมมติว่าเรือแตกก็กลับไปขี่มาใหม่ แล้วมันจะนับเวลาให้เหมือนเดิมนั่นแหละ มันจะบวกบวกกัน ขี่ครบห้านาทีแล้วก็กลับไปส่งเคส ก็มาส่งเคสกับอาจารย์น้ำมันเทรนเนอร์ ก็ส่งไป ก็เสร็จไปที่เรียบร้อย ไปเคสต่อไป สำหรับเคสนี้คือเราต้องให้เพื่อนทิ้งผลให้ ซึ่งมันจะมีการล็อกเราด้วยนะ ถ้าเราเอาผลออกมาจากกระเป๋า ถ้าสมมุติมาในกรณีที่เพื่อนไม่มีตังก็ง่ายๆเลย ให้เราไปสุ่มผล คือถ้าเกิดเราเอาผลจากในกระเป๋ามันจะไม่โยนไม่สามารถโยนได้ แต่ถ้าเป็นผลที่สุ่ม มันจะสามารถโยนให้เพื่อนได้ แล้วก็ให้เพื่อนทิ้งมาให้เรา ก็จะเสร็จเคสเนี่ย ก็ให้เขาทิ้งมา เมื่อทำเสร็จแล้วก็กลับไปส่งเคส ก็จะเสร็จไปเรียบร้อย ไปต่อเคสต่อไป สำหรับเคสนี้ไปให้ฆ่า Elite Boss สามตัว ซึ่งผมฆ่าไปแล้วหนึ่ง ให้มาคุยกับนักฆ่า Elite ก็จะไปฆ่า Elite Boss อยู่ที่เกาะไฮดา คือมันเป็นข้อความสุดท้ายนั่นแหละ มันอยู่สุดเลย ฆ่าไปแล้วตัวที่หนึ่ง ก็มาคุยกับนักฆ่า Elite เหมือนเดิม ก็ไปฆ่าอยู่ที่เกาะไฮดา Elite Boss ครบสามตัวแล้วก็มาส่งเคสเป็นที่เรียบร้อยกับวันที่สอง แล้วก็ดอคูลาวได้เลย